ไข่ครับไข่ ไข่เข้าครับ ไข่เข้าเด้อครับเด้อ เป็นตาขายเบิดบ่น้อมื้อนี้เนาะ ไข่ครับไข่ ไข่เข้าครับ
แท็กซี่เอาบ่
ฝนตกเด้อมื้อนี้ ไข่ครับไข่ ไข่เข้าครับ ไข่ครับไข่ ไข่เข้าเด้อครับเด้อ ได้ขายบ่น้อมื้อนี้เนาะ ไข่เข้าเด้อครับเด้อ ขายแล้ว ไข่ครับไข่ 55 54 นาที 50 นาที ไข่เข้าเด้อครับเด้อ ไปก่อน ขอบคุณครับ ห่วย จั่งใดมันจั่งสิอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่ ไข่ครับไข่ ไข่เข้าเด้อครับเด้อ ไข่ครับไข่ ไข่เข้าครับ 3 ทุ่ม 52 นาที ไปเข้างานดอก ฝนมันตก ไข่ครับไข่ อยู่ใกล้เหมาหมดเลย โอ้ ขอบคุณครับ <laughs> ไข่เข้าเด้อครับเด้อ ทำงานกะกลางคืนเลยครับผม เข้างาน 4 ทุ่ม อีกจัก 2 นาทีผมก็สิไปทำงานแล้ว ไข่ครับไข่ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ ได้ขายอยู่ด้วยล่ะ โอ้ย ครับผม
ได้หยังมาไหม
ได้ไข่ๆ นี่แหล้ว โอ้ ฝนตกเว้ย
เออ มีแนวกิน
งามฝน ไข่เข้าเด้อครับเด้อ เอา 54 นาทีแล้ว
ไป
ไป เต็มกระสอบเลยมื้อนี้ ฝนตก เอ้า บ่เป็นหยัง ค่อยขายตี 2 ตอนนี้ได้เวลา ยับย่างง่ายง่ายย่างดอกทางเดิน เวลาเบิด เบิดเวลา ไปเข้างานก่อนพี่น้อง โอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่ ส่วนไข่ก็เอาไว้ขายตี 2 โอ้ย เอเล่อยู่พุ้นนะ ไป เข้างาน สวัสดีครับ